สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SamuraiChannel คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ อินุมากิโทเกะ ผู้ใช้วิชาวาจาคำสาป พูดอะไรก็จะเกิดเอฟเฟกต์ตามคำนั้นจริงๆ แต่ก็มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย โดยความร้ายแรงของผลข้างเคียงนั้น ขึ้นอยู่กับระดับของคำสั่งนั้นๆ ว่าใช้กับใคร หรือมีความรุนแรงขนาดไหน ดังนั้นจึงมีการใช้ชื่อไส้ข้าวปั้นมาเป็นภาษาเพื่อสื่อสารความต้องการของตนเองกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนผลของคำสาปนั้นๆ สาเหตุที่เป็นชื่อไส้ข้าวปั้นก็น่าจะเป็นเพราะเขาชื่นชอบข้าวปั้นมากๆ แต่ไส้ที่ชอบที่สุดก็คือทูน่ามาโยหรือทูน่ามายองเนส ในเล่มศูนย์ หน้าที่หนึ่งร้อยสี่ มี trivia หรือเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเกี่ยวกับความหมายของคำอยู่ว่า มีความหมายจริงๆอยู่แค่สองคำ ที่เหลือก็คือพูดไปงั้นแหละ ไม่ได้มีความหมายตายตัวอะไรทั้งนั้น แล้วตัวอาจารย์เองก็เคยให้สัมภาษณ์ในรายการมันโดโคบายาชิว่าไม่คิดว่าอินุมากิจะได้รับความนิยมขนาดนี้ ตอนเขียนก็ไม่ได้ลงรายละเอียด เบื้องลึกเบื้องหลังสักเท่าไหร่นัก ก็คือเกิดมาเพื่อเป็นตัวประกอบโดยแท้ และสองคำที่มีความหมายแน่ๆก็คือ
鮭。
หรือ salmon ที่จะมีไว้เพื่อความเห็นเชิงบวก เช่น ตกลง ยอมรับ เห็นด้วย เราจะได้เห็นคำนี้อยู่บ่อยๆเลยล่ะครับ เอาจริงๆ salmon ในภาษาญี่ปุ่นจะมีทับศัพท์ว่า salmon ซาเกะ และชาเกะ แต่ที่น่าสนใจคือ ความแตกต่างกันระหว่างซาเกะกับชาเกะครับ คำที่ถูกต้องจริงๆ เป็นคำว่าซาเกะครับ แต่ชาวเอโดะและชาวคันโต กับฝั่งติดทะเลที่อยู่ซีกญี่ปุ่นตะวันออกจะออกเสียง
さしすせそ。
ไม่ชัดเลยเป็นชาเกะครับ มีคนอธิบายเอาไว้ว่า ถ้าปลาจะเป็นซาเกะ แต่ถ้าขึ้นเขียงจรดมีดลงไปแล้ว จะกลายเป็นชาเกะครับ บ้างก็ว่าถ้าดิบหรือเป็นซาชิมิยังไม่ปรุง จะเป็นซาเกะ แต่ถ้าผ่านการปรุงมาแล้ว จะเป็นชาเกะ อธิบายไปไปมาๆกระผมก็ชักจะเริ่มหิว salmon ขึ้นมาซะแล้วสิ ฮึม
おかか。
หรือปลาโอตากแห้ง ซึ่งเป็นคำที่ใช้ให้ความหมายตรงกันข้ามกับชาเกะ นั่นก็คือมีไว้ปฏิเสธนั่นเอง หน้าตาของปลาแห้งก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนคำอื่นๆ ก็คือพูดไปเรื่อยแค่นั้นเอง แล้วคลิปจะจบตรงนี้หรอ ไม่ได้นะ กระผมขออนุญาตส่งบัตรเชิญเข้าสู่โลกของการมโนกับกระผมกันต่ออีกสักหน่อย ถ้าใครมีความเห็นต่าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกหรือพูดคุยกันได้นะครับ แม้ว่าอาจารย์แกจะตัดความหวังไปแล้ว ว่าอินุมากิคุงแค่พูดไปมั่วๆ ก็คงจะไม่มีถูกหรือผิดที่ตายตัวนัก แต่กระผมจะไม่ยอมทิ้งสิ่งที่ตัวเองนั่งสังเกตมาจากตอนต่างๆ แล้วนำมาเชื่อมโยงกันหรอกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกระผมขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า มันจะไม่ใช่ความหมายจริงๆ แล้วก็เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานของกระผมนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับของเจ้าอื่นก็ได้ แล้วก็กระผมจะเอาจากในมังงะมานะครับ พอรวมกับใน anime แล้วก็อย่างที่อาจารย์แกว่านั่นแหละว่าพูดไปเรื่อยจริงๆ
あっしょー、コテンパンにしてやんのよ、マキさんのためにも。そういうのやめろ。
明太子。
หรือไข่ของปลาคอด จากที่เฝ้าสังเกตมากระผมขอเดาว่าน่าจะออกมาแนวแบบ สู้ๆนะ หรือปลุกใจอะไรประมาณนี้ละมั้งครับ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าในเล่มที่สี่ ตอนที่สามสิบสี่ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อินุมากิใช้คำว่าเมนไทโกะในการตอบเพื่อนๆที่กำลังปลุกใจกันก่อนจะไปเข้าร่วมศึกงานเชื่อมสัมพันธ์ ในเล่มห้าตอนที่สี่สิบสาม หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด อินุมากิพูดว่าเมนไทโกะตอนที่เตรียมจะเริ่มสู้กับฮานามิ นอกจากนี้เล่มศูนย์บทที่สองก็ยังพูดคำนี้ก่อนจะเข้าไปทำภารกิจด้วย ด้วยเหตุอันอาจจะบังเอิญนี้ก็น่าจะคิดว่าแปลว่า เอาล่ะ สู้ๆใช่ไหมล่ะครับ
ツナツナ。
あ？
หรือทูน่า เล่มศูนย์บทที่สี่ พออินุมากิรู้เรื่องราวน่าทึ่งของยูตะเพิ่มขึ้น ก็ทำหน้าเหงื่อตกแล้วพูดว่า ทูน่า เหมือนจะสื่อว่า อย่าอย่างนั้นเหรอ หรือไม่ก็ ไม่น่าเชื่อ ในเล่มที่สอง ตอนที่สิบสาม อินุมากิพยายามสื่อสารกับมากิ แล้วทำท่าชี้แล้วพูดว่า ทูน่า ทูน่า เหมือนจะให้ดูอะไรสักอย่าง ถ้าให้กระผมกล่าว นั่งเทียบคำที่น่าจะตรงกลางคำคำนี้ขึ้นมาแล้วก็ น่าจะเป็นคำว่า ไม่น่าเชื่อ หรือ ไม่อยากจะเชื่อเลย หรือไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ตอนชี้ให้มากิอาจจะแบบว่า ไม่น่าเชื่อเลยนะ ตรงนั้นน่ะ แล้วก็น่าจะใช้กับตอนที่รู้เรื่องของยูตะได้อย่างพอเหมาะพอเจาะเลยล่ะครับ
実際そんな感じだぞ。
ツナマヨ。
หรือทูน่ามาโย เล่มศูนย์บทที่หนึ่งหลังรับรู้เรื่องราวก่อนเจอยูตะ อินุมากิพูดว่า ทูน่ามาโย เล่มศูนย์บทที่สองหลังระเบิดคำสาปแล้วยูตะถามว่าจบแล้วเหรอ อินุมากิตอบว่า ทูน่ามาโย เล่มสองตอนที่สิบตอนแพนด้าแสดงความเห็นเรื่องนิสัยของมากิ อินุมากิก็พูดส่งเสริมแพนด้าว่า ทูน่ามาโย ถ้าให้กระผมเดาก็น่าจะเป็นประมาณคำว่า เป็นแบบนั้นแหละ
パンダだからな。
高菜。
หรือใบมัสตาร์ดดอง ในเล่มศูนย์ตอนที่สองหลังจัดการกับคำสาปตนหนึ่งเสร็จ อินุมากิก็วิ่งมาเช็คอาการของยูตะและพูดว่าถ้าคณะ เล่มศูนย์บทที่สี่ก็มีตอนที่ทุกคนถามยูตะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เล่มหกตอนที่สี่สิบหกอินุมากิห้ามน้องเมย์ด้วยคำว่ามัสตาร์ด จากบริบทสามอันก่อน ถ้าหาจุดร่วมก็น่าจะเป็นคำว่าไม่เป็นไร ตอนยูตะก็อาจจะเป็นเชิงถามว่าไม่เป็นไรนะ ส่วนตอนห้ามเมงุมิก็น่าจะเป็นประมาณว่าไม่เป็นไร ต่อในใจว่าไม่ต้องทำหรอก ประมาณนี้ละมั้งครับ แต่ในตอนที่อินุมากิเปิดตัวใส่กระโปรงอย่างภาคภูมิ ก็พูดคำนี้เหมือนกัน
筋子。
หรือไข่ปลา salmon แบบเค็ม โดยอันนี้จะเป็นขั้นที่ไข่ปลาอายุน้อยกว่าแบบที่เรียกว่าอิคุระ เลยเป็นแผ่นยวง ยังไม่สุกจนแยกเม็ดแบบอิคุระนะครับ ในเล่มที่สองตอนที่สิบ อินุมากิใช้คำว่าซุจิโกะในการแนะนำตัว เล่มที่เจ็ดตอนที่ห้าสิบสี่ อินุมากิพูดตอนที่จะแข่งเบสบอลพร้อมชูสองนิ้ว เล่มที่ศูนย์ตอนที่สองนั่งดูมากิฝึกให้ยูตะ แล้วตอบรับแพนด้าเชิงเห็นด้วย ถ้าไม่มีเหตุจากของตอนที่ศูนย์มา กระผมคงเดาว่าเป็นคำประมาณว่า ฝากด้วยนะ แบบโยโรชิคุ แต่ก็น่าจะใช้กับตอนที่ศูนย์ได้หรือเปล่านะ ประมาณว่า พูดลอยๆว่า ฝากมากิดูแลเป็นคู่ซ้อมให้ยูตะด้วยละกันนะ
鮭いくら、明太子。
อิคุระ เล่มที่ห้าตอนที่สี่สิบสามอิคุระพูดก่อนพูดว่าเมนไทโกะ ข้อมูลน้อยจนกระผมไม่รู้ว่าจะก้าวออกมายังไง แต่ที่อื่นๆเข้าใจกันว่าเป็นคำสบถครับ
ありえるな。
昆布。
หรือ สาหร่ายคอมบุ เล่มศูนย์บทที่หนึ่งใช้ทักทายต้อนรับยูตะ เล่มที่ศูนย์บทที่สองใช้ตอบคำถามยูตะว่าแพนด้ากับมากิทะเลาะกันเรื่องอะไร หน้าตาดูไม่สบอารมณ์ เล่มที่ศูนย์บทที่สองใช้ห้ามยูตะว่าคอมบุ เล่มที่ห้าตอนที่สามสิบหกปรึกษากันว่าอีกโรงเรียนดูจะฆ่ายูจิหรือเปล่า ซึ่งอินุมากิพูดว่าคอมบุ อาจจะแนวเห็นด้วยหรือบอกว่าน่าสงสัย เล่มที่ห้าบทที่สี่สิบสามตอนเจอคำสาประดับพิเศษระหว่างการแข่ง รูดซิปเตรียมลงมือ พูดว่าคอมบุ ขออนุญาตยอมแพ้กับคำนี้จริงๆครับ หลายบริบทมาก เชื่อแล้วล่ะครับว่าอาจารย์แกให้อินุมากิพูดไปมั่วๆจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวละครนี้ได้มากเลยใช่ไหมล่ะครับ ถึงคำพูดเขาไม่มีความหมายตายตัวจริงๆ แต่ถ้าทุกคนสนุกก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แล้วเพื่อนๆคิดว่านอกจากชาเกะกับโอคากะแล้วคำอื่นๆน่าจะมีความหมายว่ายังไงบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ